โห สะก่อนโตแม่นติ <laughs> บ่ไงโอ้โห เอา อ่ามื้อนี้เป็นวันสงกรานต์ปีใหม่สมัยเก่าพุ่นละแต่ว่านี่เป็นปีใหม่ของเฮาคือเก่าของไทยเฮานี่ละ ว่านี่วันสงกรานต์เขาว่ามาร่วมญาติ หลายๆไฟละมา อยู่ที่ผาลำย้อยอยู่นี่หมู่ พอใหญ่เข็มกับกับพอทองนี่ละมาก่อนแล้วกับดอกเตอร์ เสถียรถ้ามาจากอุบล บ้านนี้มารวมถ่าแล้วเนี่ยถ่าอยู่ดวนล่ะ พากันมาไว้บ่ ขาดบ่ได้ดิเพราะว่าเป็นวันสำคัญมัน สงกรานต์ร่วมญาติเฮาเนี่ยอยากให้ครบสิบเอ็ดคนหรือหลานมาได้แห่งดี งานนี้ก็ท่าดวนล่ะมานอนอยู่พี่คืนหนึ่งล่ะ มานี่เดี๋ยวนี้ผู้ใดสิ มา เดินทางมาผามย่อยเนี่ย พากันร่วมกันอยู่กุฏของ อ่า นี่ละ พระ ศักดาเฮานี่ละ ตาศักดานี่ละ กำลังถ่าสิประชุม กันอยู่ ดอกเตอร์เสถียรแล้วก็ รอแต่ ญาติทางขอนแก่นแน่ทางกาฬสินธุ์แน่ บานี้อยู่ร่องคำไผสิมาแน่เอาล้านลูกน้องมาลูกเต้ามาบ่ เอาเป็นว่า อย่าขาดเด้อมือไม่ยังไปสงกรานต์บางอื่น เพิ่นบอกให้เว้าเยอะเนี่ย พอดีก็รัศมีก็มาเรียบร้อยแล้วกับภรรยา รัศมีกับปีดีทั้งมาห้วยเพิงก็มาเรียบร้อย ความจริงอีหลี ปีนี้ว่าสิมีแนวเว้าเรื่องร่วมญาตินี่ล่ะ มันยังครบทีมสิบ เอ็ดคนอยู่ ปีต่อไปอาจสิบ่ครบทีมก็ได้ มันสิบ่ดีคันขาด ไปผู้หนึ่งอีกอาจสิ บ่สมบูรณ์ บาดนี้สมบูรณ์ดีอยู่ ให้มาให้ได้อย่าขาด เดี๋ยวนี้เกือบแล้วเกือบสิมาครบเบิดแล้ว เอาเว้านี่หน่อยสำนีกันเถอะมันพบปะกันให้เรียบร้อยถือว่า อ่ามีความสุขปีใหม่เด้อว่าซั่น เฮา มีอายุมั่นยืนสมบูรณ์แล้ว บ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วย ให้มีความสุขความเจริญ เออให้ร่ำร่ำรวยถูกหวยสูงเด้อว่าซั่น <laughs> เอาเป็นว่าแค่นี้ซะก่อน